สวัสดีครับนะนะครับแคมปิ้งตกปลาและกีฬากลางแจ้งนะครับ ตัวนี้นะครับมาแนะนำวิธีการผูกไส้ตะเกียง ผูกไส้ตะเกียงเนี่ย ผูกยังไงนะครับ ผูกยังไงมีวิธีผูกยังไง ต้องบอกว่ามันมีวิธีเดียวครับ คือผูกให้แน่นนั่นเองนะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ วิธีง่ายๆเลย <laughs> นะครับ คือมันไม่มีกฎตายตัว มันไม่มีอะไรที่มันตายตัวครับนะครับ เราเราจะผูกเนี่ย เราผูกแค่มันให้แน่นแค่นั้นก็พอ แต่สำหรับผมนะ มันจะมีมันจะมีอยู่หลากหลายชนิดหลากหลายยี่ห้อ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ผมแนะนำแค่ตัวไส้เดียวนะ ไส้เดียวตัวนี้จะเป็นตัวไส้ที่มันเป็น ไส้เทสของผมเองนะครับ นะ วิธีการผูกนะครับ สำหรับผมผมจะผูกเป็นสอง สอง สองทบนะครับเขาเรียกว่าสองอะไรไม่รู้สอง สองด้านเหรออ่าจะผูกแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ ม้วนเชือกเนี่ยสักประมาณสามรอบเลยนะ ม้วนเชือกประมาณสามรอบ แบบนี้นะครับม้วนเชือกไปประมาณสามรอบนะฮะให้มันพันเกลียว พันเกลียวแบบนี้ประมาณสามรอบเลยนะครับประมาณสามรอบ นะครับ ดึงเข้ามานะครับให้มัน แน่นนะครับ นี่ เผื่อไว้สวมนิดนึงนะครับเผื่อไว้สวมนิดนึงนะครับสลับไปไว้ฝั่งโน้น นะครับสลับไปไว้ฝั่งด้านในนะครับแบบนี้แล้วก็สวมเข้าไปนะครับแล้วก็ ดึงให้แน่นนะครับเวลาที่เราพันเกลียวไว้เยอะๆนะพันเกลียวไว้เยอะๆเนี่ยมันดึงเนี่ยมันจะแน่นแล้วเห็นไหมเราปล่อยมือก็ได้เห็นไหมนะครับแล้วทีนี้ นะครับเวลาที่ เดี๋ยวผมเลื่อนมาใกล้ๆก่อน เนี่ย เราก็ทบกลับมาฝั่งนี้เลยนะทบกลับมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ม้วนไปอีกนะครับม้วนไปอีกหนึ่ง สอง สองแล้วก็ ประมาณสักสามรอบนะ นะครับประมาณสักสามรอบนะครับ ค่อยๆม้วนเข้าไปสามรอบเนี่ยประมาณสามรอบเนี่ย นะครับสามรอบแล้วก็ค่อยๆดึง นะครับดึงให้มันตึง นะครับ ดึงให้มันตึงประมาณนี้นะครับเห็นไหม คือสองรอบนี้มันก็ มันก็แน่นแล้วนะครับมันก็แน่นแล้วแล้วเราก็จัดไส้ให้มัน จัดไส้ให้มันเป็นจับเป็นจีบที่มันอยู่รอบๆนะครับรอบๆเนี่ยจับจีบของไส้เนี่ยมันให้มันสม่ำเสมอกันง่ายๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะแล้วก็ ผูก พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มา ผูกทบอีกทีนึงนะครับผูกทบอีกทีนึงนะครับก็ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับ เชือกนะครับขึ้นอยู่กับเชือกตะเกียงเนี่ยเชือกตัวไส้เนี่ยว่ามันมันยาวแค่ไหนนะครับแล้วก็ค่อยๆดึง ตึกลงไปนะครับ มัดให้แน่นอีกทีนึงพอมัดให้แน่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็หากรรไกรมาตัดกรรไกรอยู่ไหน กรรไกรมาตัด ออกนะครับ ตัดเชือกที่มันยังเหลือ ยาวๆเนี่ยออกนะครับ แล้วก็จัดให้ดี นะครับแค่นี้นะแค่นี้ก็พร้อมที่จะ เผาไส้แล้วก็จุดใช้งานนะครับ หลักการง่ายๆก็คือผูกยังไงก็ได้ให้มันแน่นนะผูกยังไงก็ได้ให้มันแน่น แล้วก็จับจีบจับจีบให้มัน เข้าที่เข้าทางนะครับ การไล่จับจีบก็ สำคัญนะครับจะทำให้ตัวของไส้เองมีความสวยงามนะครับ นูนและป่องได้สวยงาม รอบๆนะครับ มันก็จะดูสวยงามแล้วก็ ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จริงๆแล้วมันมันไม่มีกฎตายตัวนะครับ เราถนัดผูกแบบไหนก็ผูกเถอะครับนะครับ แค่เพียงแค่ สลับนะสลับด้านนะสลับไปฝั่งนู้นแล้วก็ดึงกลับมาฝั่งนี้เพื่อที่จะให้มันแน่นแค่นั้นเอง แล้วก็ม้วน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 ดึงเพื่อที่จะให้มันอยู่นะครับ นะให้มันแน่นให้มันอยู่ วิธีการผูกมันผูกมันมีวิธีเยอะแยะครับการผูกของเรานะครับ แต่ท้ายที่สุดมันก็ลงเอยที่เรื่องของการผูกยังไงก็ได้ให้มันแน่นแค่นั้นเองนะครับ ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นว่าต้องไปผูกให้มันแน่นมากมายนัก เอาแค่มันอยู่เนี่ยครับเอาแค่มันอยู่ก็พอนะครับ โอเคนะครับ